ผ้ายางคลุมหญ้ากับพลาสติกคลุมดินต่างกันยังไง ถ้าพูดถึงวัสดุคลุมดินสำหรับกำจัดหญ้าหรือวัชพืช เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี มีอยู่ 2 ตัวค่ะที่นิยมใช้กัน คือผ้ายางคลุมหญ้ากับพลาสติกคลุมดิน และคนส่วนใหญ่มักจะสับสนว่าผ้ายางคลุมหญ้ากับพลาสติกคลุมดินต่างกันยังไงใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันแบบหมัดต่อหมัด ว่าสินค้า 2 ตัวนี้ต่างกันยังไง และแต่ละแบบเหมาะกับงานแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกเป็นเรื่องลักษณะทางกายภาพค่ะผ้ายางคลุมหญ้าเนี่ยนะคะ เป็นการนำพลาสติกมายิงสารไขว้กันไปมา ระหว่างแนวตั้งแล้วก็แนวนอนอย่างแน่นหนา จนเกิดเป็นพลาสติกหรือผ้ายางผืนใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีสีดำทั้งผืนเลยค่ะ ส่วนพลาสติกคลุมดินนะคะ เป็นพลาสติกขนาดใหญ่ผืนเดียว ไม่มีรอยต่อ มีด้านหนึ่งสีดำแล้วก็อีกด้านเป็นสีเงินค่ะ มาข้อที่2นะคะ เรื่องความเหนียวและการฉีกขาดพลาสติกคลุมดินนะคะ มีความยืดหยุ่นสูง สามารถดึงยืดได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ พลาสติกคลุมดินเนี่ยจะทนแรงฉีกขาดหรือแรงเจาะทะลุได้น้อยกว่าผ้ายางคลุมหญ้าค่ะ เนื่องจากผ้ายางคลุมหญ้านะคะ มีเนื้อพลาสติกที่หนากว่านั่นเอง ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าเราไม่ถึงกับว่าไปตั้งใจฉีกให้มันขาด พลาสติกคลุมดินก็ไม่ได้ขาดง่ายๆค่ะ ข้อที่ 3 เรื่องของราคาค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะ ถ้าเทียบราคากันแล้วก็จะพบว่าราคาต่อตารางเมตรของพลาสติกคลุมดินเนี่ยจะค่อนข้างถูกกว่าผ้ายางคลุมหญ้าอยู่พอสมควร ยังไงก็ตามนะคะ พลาสติกคลุมดินก็มักจะขายกันเป็นม้วนใหญ่ค่ะ ความยาวจะอยู่ที่ 300-400 เมตรต่อม้วน แต่ผ้ายางคลุมหญ้าเนี่ยนะคะ จะมีการแบ่งขายเป็นเมตร 2 เมตรก็มีค่ะ ดังนั้นถ้าต้องการใช้ในปริมาณมาก หรือทำเป็นเชิงพาณิชย์ การเลือกใช้พลาสติกคลุมดิน จะช่วยประหยัดเรื่องของต้นทุนได้ดีกว่า ส่วนถ้าเป็นพื้นที่ขนาดเล็ก การเลือกใช้ผ้ายางคลุมหญ้าก็เป็นทางเลือกที่สะดวกกว่าค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เป็นเรื่องของการช่วยในการเจริญเติบโตของพืช พลาสติกคลุมดินนะคะ จะมีด้านสีเงินที่ช่วยสะท้อนแสงแดด และก็ด้านสีดำที่ช่วยกักเก็บความชื้นทำให้ช่วยรักษาอุณหภูมิภายในพื้นดินได้ดีกว่า จึงเหมาะกับการเอาไปคลุมพื้นดินเพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของวัชพืช โดยมีหน้าที่หลักในการช่วยให้พืชหลักที่ต้องการปลูกเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี และยังมีคุณสมบัติที่สำคัญอย่างอื่นอีกมากมายเลยล่ะค่ะมาในส่วนของผ้ายางคลุมหญ้านะคะ ถูกออกแบบมาให้มีหน้าที่ในการหยุดและก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของวัชพืชเป็นหลัก ส่วนเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิภายในพื้นดินนะคะ อาจจะเป็นเรื่องรอง ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของการระบายน้ำผ้ายางคลุมหญ้านะคะ ถูกออกแบบมาให้น้ำซึมผ่านได้ค่ะเพราะเนื่องจากผ้ายางคลุมหญ้านะคะ เกิดจากการสานของพลาสติกที่ไขว้กันไปมา และไม่ได้เคลือบกันน้ำ การที่น้ำซึมผ่านได้เนี่ยทำให้ผ้ายางคลุมหญ้าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการกำจัดวัชพืชในบริเวณรอบบ้าน เช่น บ้านเดี่ยวที่มีทางเดินเป็นดินรอบบ้าน หรือมีการทำสวนหิน ก็ควรใช้ผ้ายางคลุมหญ้าปูลงไปก่อนโรยหิน เพื่อป้องกันหญ้าขึ้นแซมระหว่างหินค่ะและที่สำคัญเวลารดน้ำต้นไม้ หรือว่าตอนฝนตกก็จะช่วยไม่ให้น้ำท่วมขังในบริเวณบ้านอีกด้วยค่ะ แต่พลาสติกคลุมดินเป็นพลาสติกชิ้นเดียวกันทั้งผืนทำให้น้ำซึมผ่านไม่ได้ พื้นที่ขนาดใหญ่เป็นไร่ๆเนี่ยนะคะ การเลือกพลาสติกคลุมดินจะช่วยประหยัดต้นทุนได้ดีกว่า ส่วนเรื่องที่น้ำซึมผ่านได้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็น เพราะพื้นที่ขนาดใหญ่แบบนั้นนะคะ น้ำจะไหลออกทางด้านข้างของพลาสติกคลุมดินอยู่แล้ว สรุปแล้วก็คือ ถ้าเป็นพื้นที่ขนาดเล็ก แล้วไม่ต้องการให้น้ำท่วมขังบริเวณรดน้ำต้นไม้หรือในฤดูฝนผ้ายางคลุมหญ้าก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ปลูกพืชเชิงพาณิชย์ไว้ทำการค้าขาย พลาสติกคลุมดินย่อมเป็นทางเลือกที่ดีกว่าแน่นอนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนได้เลือกวัสดุคลุมดินได้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ ถ้าหากใครสนใจสินค้าคุณภาพดี สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้อยู่บนหน้าจอนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ